สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThankZaKi ครับวันนี้เราจะมาคุยถึงนักเตะในตำแหน่งปีกขวาครับ ซึ่งเราจะมาแนะนำนักเตะปีกขวาของ Manager Career Mode หรือว่าโหมดผู้จัดการทีมกันเพื่อนๆ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น สาม ช่วงเหมือนเดิมนะครับ คือช่วงสำหรับนักเตะ top class นะครับ ช่วงที่ต้องใช้ หนึ่งถึงสอง ปีในการปั้น และช่วงที่ต้องใช้ สามถึงสี่ ปีในการปั้น เพื่อนๆ มีใครบ้างไปครับ let's go มากันที่คนแรกนะครับนั่นก็คือทางด้านของโรดิโกจากเรอัลมาดริดนะครับโรดิโกเนี่ยนะครับมีความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะเพื่อนนะแล้วก็บอลเนี่ยไปกับเท้าแบบจัดๆเลยนะครับด้วยส่วนสูง ห้า ฟุต เก้า หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์เร็วคล่อง แล้วก็อีกอันนึงครับที่เป็นจุดเด่นของเขาครับนี่เลยครับการยิงประตูเพื่อนๆนะเรียกได้ว่ามีความคมแบบสุดๆเลยครับเรียกว่าเป็นปีกกึ่งสไตล์กองหน้าเลยนะเออนะครับเร็วบอลไปกับเท้าได้ดีแล้วก็คล่องนะครับใครที่ชอบเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงเนี่ยโรดิโก้เนี่ยจะเป็นโนหนึ่งหรือเพื่อนๆนะจะเป็นโนหนึ่งเลย ทางด้านของ play style ที่โรดิโก้มีเนี่ยนะครับก็จะมี finesse shot มี dead ball นะครับคือโรดิโก้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอามาเป็นตัวเตะฟรีคิกได้นะถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยจะเตะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนี่มีฟรีคิกที่ เจ็ดสิบสามนะแล้วก็ curve แปดสิบ curve แปดสิบเนี่ยเยอะแล้วแต่ฟรีคิกเนี่ยจริงๆควรจะสัก แปดสิบ ขึ้นไปนะแต่ว่าด้วยการที่มี play style dead ball เนี่ยทำให้ค่าฟรีคิกเนี่ยอาจจะมีถึงประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า เลยนะเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าถือว่าเอามาเตะฟรีคิกได้ดีครับมี technical นะครับ technical เนี่ยนะครับก็บอลจะค่อนข้างที่จะไปกับเท้าได้ดีนะเพื่อนนะเวลาที่เราวิ่งเวลาที่เราคลึงบอลนะครับรวมถึงนี่เลยฮะ flair นะสามารถที่จะส่งได้ยิงได้ทำให้มันดีขึ้นนะครับอ่าครบเครื่องครับเร็วคล่องยิงคมเลือกโรดิโก้นะครับนักเตะคนถัดมานะครับนั่นก็คือทางด้านของบูกาโยซาก้าเพื่อนๆบูกาโยซาก้านะครับเรียกได้ว่ามีมีความเร็วแล้วก็มีความคล่องนะครับถึงแม้ว่าบูกาโยซาก้าเนี่ยจะช้ากว่าโรดิโก้นิดนึงแต่ว่าความคล่องของบูกาโยซาก้าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าคล่องกว่าโรดิโก้อีกนะเพื่อนๆนะแล้วก็ความคมของของบูกาโยซาก้านะครับสูงด้วยนะแปดสิบสี่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นสายเปิดได้ด้วยนะถึงแม้ว่าบูกาโยซาก้าจะเล่นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะแต่ว่า weak foot เขาสี่ดาวเพราะฉะนั้นหายห่วงครับเล่นได้ทั้งสองเท้าคำถามต่อมาก็คือว่าพี่ครับโรดิโก้กับบูกาโยซาก้าเลือกใครดีนะถ้าเลือกวิ่งเร็วนะครับนะแตะบอลแตะบอลไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไปเอาเนี่ยเลือกโรดิโก้นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกความคล่องนะอยู่ในกรอบนะถือบอลอยู่แล้วแบบอยากจะแบบคลึงบอลอะไรอย่างนี้นะบูกาโยซาก้านะครับเอาอย่างนี้ฮะเร็วเลือกโรดิโก้ความคล่องเลือกบูกาโยซาก้านะครับ play style ที่มีมี finesse shot มี technical นะครับ finesse shot นี่คือปั่นโค้งๆนะครับมี flair นะครับถือว่าโอเคเลยครับสำหรับบูโยซาก้านะครับจริงๆเนี่ยอยากจะให้ โมฮัมเหม็ดซาร่าเป็นโนหนึ่งนะ แต่ว่าด้วยความที่ซาร่าแกค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้วนะครับเออก็เลยอาจจะไม่ได้ติดในโผนี้นะ ต่อไปครับทางด้านของดอนเจลมาเล่นนะครับ มาเล่นนะครับสูง ห้า ฟุต เก้า นะครับ หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์เรียกได้ว่าตัวเล็กแต่ว่าบึกบึน มาเล่นครับมีความเร็วแล้วก็ไปด้วยกันกับบอลได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นเป็นตัวลดสเปคนะ <laughs> เป็นตัวลดสเปคจากโรดิโก้นะจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามาเล่นเนี่ยมี play style ติดตัวเยอะเพื่อนๆนะ มี technical มี flair มี first touch นะ first touch คือรับบอลจังหวะแรกได้ดีนะเพื่อนๆนะทำให้บอลไม่กระฉอกนะครับ มี trickster นะครับ สามารถที่จะกดท่านะกดท่าแปลกๆได้นะอ่าซึ่งใครสายเลี้ยงเนี่ยก็น่าจะชอบทางด้านของมาเล่น เพราะมี trickster นะครับ มี quick step นะครับทำให้สปีดต้นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็มี trivela สามารถยิงได้ด้วยข้างเท้าด้านนอกนะก็คือไซก้อยนั่นเองเพื่อนๆ ถัดไปครับเป็นทางด้านของมุซ่าเดียบี้เพื่อนๆมุซ่าเดียบี้เนี่ยนะครับมีส่วนสูง ห้า ฟุต เจ็ด หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะเรียกได้ว่าตัวเล็กแล้วก็เร็วจัดๆเลยเพื่อนๆนะแล้วก็บอลติดเท้าด้วยอ่ะเอาเป็นว่าคือแบบคือเรียงอย่างนี้เลยครับคือเรียงตามโรดิโก้มาเล่นแล้วก็เดียบี้เลยฮะ เออนะครับมี quick step สีทองนะสปีดต้นจัดจ้านนะมี rapid speed ปลายเหลือเฟือนะครับแล้วก็มี first touch นะ ถึงแม้ว่าบุสซาเดียบี้เนี่ยอาจจะยิงไม่คมอาจจะเปิดบอลไม่ดีเท่าคนอื่นๆนะแต่ถ้าเกิดใครชอบความเร็วนะคือเอามาวิ่งอย่างเดียวเลยนะบุสซาเดียบี้คือคำตอบครับคนสุดท้ายนะครับอันนี้อาจจะแพงหน่อยนะนั่นคือทางด้านของวิชานะครับจากนาโปลีครับส่วนสูง หก ฟุตหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะวิชาครับนะเล่นปีกขวานะอ่านะครับถนัดเท้าขวาด้วยนะ skill move ห้าดาว weak foot ห้าดาวเรียกได้ว่าครบเลยนะความเร็วของควิชาเนี่ยอาจจะไม่สุดเพื่อนๆนะอาจจะไม่สุด แต่ความคล่องนะครับความคล่องและส่วนสูงเนี่ยนะครับทำให้เหมาะสำหรับสายที่จะแบบเลี้ยงเลี้ยงหยุดหยุดเลี้ยงเลี้ยงหยุดหยุดนะเออก็คือกด skill move ปุ๊บหยุดบ้างกด skill move ปุ๊บหยุดแล้ววิ่งไปต่อเลยอย่างนี้เนี่ยนะครับใครที่ชอบเล่นแบบนี้เนี่ยควิชาน่าจะเป็นตัวเลือกที่สุดๆแล้วนะครับมีมีทางด้านของ playstyle trickster สีทองนะครับโอ้สายเลี้ยงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับมี finesse shot ปัดโค้งๆนะครับมี incisive pass incisive pass ก็คือทำให้เราเนี่ยจ่ายบอลได้ดีขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นนะเพื่อนๆนะเออนะครับ ต่อไปครับมีทางด้านของ whip cross นะครับ whip cross เนี่ยทำให้เปิดบอลเข้ามาได้ดีนะเอามาเปิดได้ด้วยนะ ถึงแม้ว่าค่า crossing จะ เจ็ดสิบแปด นะ แต่ว่าพอมี whip cross เนี่ยทำให้เปิดและเข้าหัวนะได้ดีขึ้นเพื่อนๆ มี technical มี flair แล้วมี trivela นะครับ คือครบสูตรนะเพื่อนๆนะ คือจริงๆเนี่ย top สามเนี่ยนะครับก็คงจะให้โรดิโก้ บูโยซาก้าแล้วก็ควิชานี่แหละนะครับที่เป็น top three นะครับในตำแหน่งปีกขวานะมากันที่ส่วนที่สองครับสำหรับนักเตะที่ใช้เวลาปั้น หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลครับคนแรกครับทาเคฟุสะคุโบะนะครับคุโบะเนี่ยนะครับ status เขาเนี่ยจะเร็วแล้วก็คล่องแล้วก็ยิงคมนะเพื่อนๆนะเออเร็วคล่องยิงคมนะเรียกว่าครบจบครับด้วยส่วนสูงห้าฟุตแปดหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะถ้าเอามาเล่นเป็นกองหน้านะแต่พอเล่นเป็นปีกด้วยส่วนสูงห้าฟุตแปดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่จี๊ดจ๊าดเลยครับนะด้วยส่วนสูงห้าฟุตแปดนะ play style ที่มีครับมี finesse shot มี technical มี flair มี first touch นะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องจัดจ้านฮะเหลืออย่างเดียวครับนะโหม่งไม่ได้นะถ้าโหม่งได้นี่โกงแล้ว <laughs> คือเอามาเปิดได้ไหมก็เอามาเปิดได้นะเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดนะแล้วก็โค้งเจ็ดสิบห้านะถือว่าโอเคแล้วนะครับเผลอๆเอามาเตะฟรีคิกได้ด้วยนะเนี่ยสำหรับทาเคฟุสะคุโบะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของเรียลโซเซดัดนะฮะถัดมาครับเป็นทางด้านของซามูเอลชูเวตนะครับนะ ซามูเอลคูเวชนะครับเออนะครับคูเวชเนี่ยนะครับสูงห้าฟุตแปดหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะก็คือตัวเล็กแล้วก็ป้อมๆหน่อยเพื่อนๆนะคูเวตเนี่ยนะครับมีความเร็วและไปกับบอลได้ค่อนข้างที่จะดีนะโดยสมพงษ์กับ rapid และ quick step นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วหายห่วงครับมี flair ด้วยนะแต่ว่าคูเวตมีข้อเสียสองอย่างครับอย่างแรกคืออายุเยอะนะครับอย่างที่สองก็คือ weak foot ฮะนะถนัดเท้าเดียวครับเล่นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะการที่จะเล่นสองเท้าได้เนี่ยอาจจะต้องปั้นนานหน่อยครับนะกว่าจะเล่นสองเท้าได้นะเออแล้วด้วยความที่อายุเกิน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเวลาปั้นมันจะขึ้นยากเพื่อนๆมากันที่โจฮานบากาโยโก้ครับโจฮานบากาโยโก้เนี่ยนะครับสูงห้าฟุตสิบหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคือเป็นปีกที่ที่สูงแล้วอ่ามีความเร็วแล้วก็ไปกับบอลได้ค่อนข้างที่จะดีครับข้อเสียของบากาโยโก้เนี่ยมีข้อเดียวครับคือยิงไม่ค่อยคมครับดังนั้นถ้าเกิดเอามาเลี้ยงแล้วตัดเข้าในแล้วยิงเนี่ยจะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่เพื่อนๆนะแต่เอามาเปิดบอลเนี่ยเปิดบอลได้นะครับเปิดบอลได้ครับถึงแม้ว่าจะเล่นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายแต่ว่า weak foot สี่ดาวครับค่า cross เจ็ดสิบห้าค่า curve เจ็ดสิบแปดนะ play style ที่มีครับมี technical และมี flair เรียกได้ว่าเจ๋งแป้งเลยนะสำหรับทางด้านของบากาโยโก้ครับมากันที่ไมเคิลโอริเซ่ครับไมเคิลโอริเซ่เป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงนะเพื่อนๆนะคือไมเคิลโอริเซ่เนี่ยจะไม่ค่อยเร็วนะคือ speed เนี่ยมีครับนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับนักเตะคนอื่นเนี่ยคือไม่เยอะฮะเออถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นๆเนี่ยไม่เยอะนะแต่ว่าความคล่องของโอริเซ่เนี่ยเรียกได้ว่าบอลติดเท้าเพื่อนๆนะบอลติดเท้าจัดจัดเลยครับแล้วสไตล์การเล่นเนี่ยจะค่อนข้างครบเครื่องนะจะตัดเข้าไปยิงก็ได้จะเอามาเปิดก็ได้จะเอามาเตะฟรีคิกก็ได้นะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องครับนะแหมเสียเดียวนะช้านะเมื่อเทียบกับนักเตะคนอื่นๆนะอ่ะ play style ที่มีครับ finesse shot มี dead ball นะเตะฟรีคิกเพื่อนๆนะเอามาเตะฟรีคิกนะมี technical มี flair มี trivela เรียกได้ว่า ครบๆเลยครับไมเคิลโอริเซ่เพื่อนๆ มากันที่อีกคนหนึ่งครับโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับจากเวสต์แฮมนะเออคูดูสเนี่ยผมบอกเลยนะด้วยส่วนสูงห้าฟุตสิบหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเป็นนักเตะที่วิ่งเร็วมากๆ และบอลไปกับเท้าได้ค่อนข้างที่จะดีนะถึงแม้ว่าเวลายิงเนี่ยจะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ความคมก็พอมีบ้างเพื่อนๆนะแต่ว่าใครที่เล่นสายแบบเปิดโหม่งเนี่ยไม่แนะนำคูดูสนะเพราะว่าทักษะการเปิดของคูดูสไม่ไหวฮะนะ crossing แค่ หกสิบหก curve หกสิบเจ็ด นะเปิดไม่ค่อย work ฮะแต่ว่าคูดูสเนี่ยนะครับเลี้ยงตัดเข้ามาด้านในแล้วยิงก็โอเค หรือให้ปีกซ้ายเปิดให้ปีกขวายิง เฮ้ยคูดูสทำได้เพื่อนๆนะ jumping กระโดดใช้ได้อยู่ครับ playstyle ที่มีมี technical มี flair และมี first touch นะครับจัดจ้านนะเด้นะแต่อย่างเดียวเปิดไม่ได้นะใครที่ไม่ได้เล่นเปิดเนี่ยคูดูสถือว่าใช้ได้ครับค่าตัวไม่แพงด้วยนะ สามสิบสี่ ล้านยูโรเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ มากันที่ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนักเตะที่ใช้เวลาปั้น สามถึงห้า ฤดูกาลนะเออสามถึงสี่ สามถึงห้านะเพื่อนๆนะนักเตะคนแรกที่อยากจะแนะนำและเป็นนักเตะสุดรักในดวงใจของของผมเลยนะเออนั่นก็คือทางด้านของรูนี่บัตจี้ครับนะภาคนี้เนี่ยโดน nerf ความเร็วลงไปนะอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าภาคที่แล้วนะแต่ว่าก็ยังครบเครื่องอยู่นะเพื่อนๆนะนี่เลยครับส่วนสูงห้าฟุตแปดหนักหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะค่าตัวเพียงแค่ สามจุดหก ล้านเพื่อนๆไม่เยอะฮะความเร็วเนี่ยนะครับพอมีแต่ความคล่องเนี่ยจัดๆเลยฮะอ่ายิ่งปั้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจะยิ่งเร็วยิ่งคล่องนะจุดเด่นของรูนี่บัจจี้เนี่ยคือการเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงนะเพื่อนๆนะ playstyle ที่มีครับ Technical Flair และ Trickster นะครับนักเตะรายถัดมาครับเออร์เนสนัวอาม่าครับ นัวมาค่าตัว สิบ ล้านยูโรนะส่วนสูงห้าฟุตสิบหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ คือนัวมาเนี่ยแกเร็วมากๆเลยนะซีซั่นแรกเนี่ยซื้อไม่ได้นะเพื่อนๆนะซีซั่นแรกเนี่ยแกโดนยืมตัวมานะซื้อได้ในซีซั่นที่สองนะนัวมาครับเป็นสายวิ่งทางตรงนะคือแตะบอลแล้วก็วิ่งไปเอาบอลครับเวลาที่มีคนมากระแทกจากด้านหลังเนี่ยจะล้มยากนะส่วนความคล่องเนี่ยอาจจะไม่ได้คล่องที่สุดนะนี่คือข้อเสียของนัวมานะเออนะอาจจะไม่ได้คล่องที่สุดนะแต่ว่าด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยมีส่วนสูงนะแล้วก็มีความเร็วเนี่ยนะใครที่ชอบเล่นฮาแลนด์เนี่ยน่าจะชอบน่าจะชอบทางด้านของนัวมาตอนที่นัวมาแก top top นะเออนะครับพอจะนึกออกแล้วเนี่ยนะคมก็อาจจะคมไม่สุดเปิดก็อาจจะเปิดได้ไม่ดีนะแต่ว่ามีความเร็วอะเออแล้วก็ยิงแรง playstyle ที่มีนะครับก็จะมีทางด้านของ rapid นะครับ speed ปลายแล้วก็ quick step speed ต้นสายความเร็วครับเอามาวิ่งอย่างเดียวเพื่อนๆ รายถัดมาครับทางด้านของฟอสเบอร์เกสนะอ่านะครับคาร์ลอสฟอสเบอร์เกสเพื่อนๆทางด้านของคาร์ลอสเนี่ยนะครับสูงห้าฟุตเจ็ดหนักหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด นะ คือตัวเล็กแล้วก็ผอมมากๆเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็จะมีความเร็วมากๆเลยครับ คือถ้าเป็นภาคที่แล้วเนี่ยตัวเล็กเร็วๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของลูก้าโรเมโรแต่ลูก้าโรเมโรเนี่ยภาคนี้เนี่ยโดน nerf เพื่อนๆนะอ่าเราไม่เป็นไรฮะเรามีตัวแทนก็คือทางด้านของคาร์ลอสคาร์ลอสเนี่ยนะครับมีความเร็วในฉบับคนตัวเล็กนะเพื่อนๆนะ playstyle ที่มีเนี่ยมี rapid และมี quick step แต่ว่าคาร์ลอสเนี่ยนะครับด้วยความที่บอลเนี่ยไม่ค่อยติดเท้านะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยงบอลไปเนี่ยบอลจะแบบมีโอกาสที่จะกระเฉาะหน่อยฮะเออโดนเบียดเนี่ยไม่ล้มหรอกแต่พอโดนเบียดเนี่ยมีโอกาสที่บอลจะหลุดจากเท้าสูงฮะลองดูนะเพื่อนๆนะจริงๆเนี่ยเราด้วยด้วยความที่เขาเป็นเยาวชนและปั้นได้เราสามารถที่จะแบบเพิ่มพวกค่า dribbling ball control อะไรพวกนี้ได้นะเพื่อลดจุดด้อยนะเออมันก็สามารถทำได้นะในในส่วนของเยาวชนมันพูดยากนะต่อไปครับอาซานเดียฮะเออแอซานดิโอนะครับแอซานดิโอเนี่ยสูงหกฟุตหนึ่งหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะเรียกได้ว่าเป็นปีกตัวใหญ่นะใครที่ชอบเล่นปีกแบบวิ่งไถเออแบบแบบยาโมเรนโกนะครับแบบคูรูเชสกี้อย่างเงี้ยวิ่งไถนะคือแบบตัวสูงๆตัวใหญ่ๆวิ่งไถนะอาซานเดียวครับคือทางเลือกทางหนึ่งเพื่อนๆนะด้วยความที่เขามีความเร็วนะครับแล้วก็บอลเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเท้าได้ค่อนข้างโอเคนะคือติดเท้าเนี่ยระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยนะครับติดเท้าเนี่ยแล้ว dribbling กับ ball control ประมาณเจ็ดสิบแบบนี้เนี่ยถือว่าดีแล้วนะเพื่อนๆอ่านะครับนอกจากนั้นครับเจ้าตัวเนี่ยยิงคมด้วยนะอ่ายิงคมด้วยนะครับคือปั้นแล้วเนี่ยนะครับเอามาตัดเข้าในเนี่ยนะครับน่าสนใจนะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบต้องการคล่องๆเร็วๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะเอาเป็นว่าทักษะการเล่นของแอสซานเดียเนี่ยจะคล้ายๆกับนัวมานะแต่เป็นนัวมาที่ตัวสูงเพื่อนๆเออเป็นตัวใหญ่วิ่งเร็วอะฮะนะ <laughs> play style ที่มีครับ Finesse Shot Rapid แล้วก็ Flair นะครับนักเตะคนถัดไปครับมัตเทียสโซเร่นะครับอ่ามัตเทียสโซเร่มัตเทียสโซเร่เนี่ยในฟีฟ่ายี่สิบสามเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะส่วนภาคนี้โดน nerf ความเร็วเหมือนลูนี่บัตจี้เลยฮะคือเป็นนักเตะที่เป็นปีกสไตล์เปิดนะเพื่อนๆเป็นปีกสไตล์เปิดครับส่วนสูงห้าฟุตเก้าหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคือเป็นปีกสไตล์เปิดนะดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้วิ่งเร็วมากนะแต่ว่าสามารถที่จะคลึงบอลได้แล้วก็เปิดบอลได้ดีใครที่แบบเป็นสายคลึงบอลนะครับคลึงบอลในที่นี้คืออะไรคือการที่ใช้อนาล็อกซ้ายในการเล่นนะอ่าอาจจะไม่ได้กด skill อะไรแบบนี้นะแต่ใช้อนาล็อกซ้ายในการเล่นคลึงบอลเก็บบอลไว้กับตัวแล้วค่อยออกช่องจ่ายบอลอะไรแบบนี้นะครับมัตเทียสโซเร่น่าสนใจฮะ Play style ที่มีมี finesse shot นะยิงแล้วให้บอลมันโค้งๆนะครับด้วยการกดปุ่ม finesse แล้วยิงนะ แล้วก็มี technical นะครับทำให้ไปกับบอลได้ดีฮะส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งเป็นตัวฝากไว้ปิดท้ายแล้วกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของเบนด็อกจากลิเวอร์พูลครับเบนด็อกเนี่ยค่าตัวนะ หนึ่งจุดแปด ล้าน ส่วนสูง ห้าฟุตเก้า หนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ต้องบอกว่าเบนด็อกเนี่ยอาจจะใช้เวลาปั้นประมาณ ห้าถึงหก ซีซั่นเลยนะ กว่าที่นักเตะคนนี้จะเก่งฮะแล้วเบนด็อกเนี่ยนะครับมีความเร็วนะครับแล้วบอลก็ค่อนข้างที่จะติดเท้าด้วย ส่วนการเปิดบอลกับการยิงแม่นเนี่ยมันแล้วแต่การฝึกของเพื่อนๆนะเออนะครับเพราะว่าโอ้โหปั้น ห้าถึงหก ฤดูกาลเนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะเลิกเล่นก่อนไปขึ้นเซฟใหม่แล้วฮะเบนด็อกถึงจะเกิดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยยาวฮะนะกว่าเบนด็อกจะมานะใครที่แบบเล่นทีมแบบแชมเปี้ยนชิพนะหาปีกขวานะเบนด็อกฮะแต่ว่าแชมเปี้ยนชิพเบนด็อกก็ยังเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะคือคือคือถึงแม้จะเล่นในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปั้นเบนด็อกให้เล่นได้ในมาตรฐานแชมเปี้ยนชิพเนี่ยประมาณ สอง ซีซั่นนะจากที่ผมดูจากตัวเลขตรงนี้เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่นี่คือนักเตะที่แนะนำในตำแหน่งปีกขวาทั้งหมดครับทั้งในตำแหน่งตัวท็อปในตำแหน่งที่ต้องปั้น หนึ่งถึงสอง ปี และในส่วนที่ต้องปั้น สามถึงสี่ ปี ห้า ปีขึ้นไปหากเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับหากเพื่อนอยากจะสนับสนุนครับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks ฟีเจอร์สมัครสมาชิกและฟีเจอร์ donate เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมผ่าน สาม ช่องทางนี้ได้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากเพื่อนติดตามไปด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ